วันนี้แฟนเพจอยากให้ทำนะครับก็คือว่าที่ลาวและไทยเนี่ยเราได้วัคซีนกันแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ลาวเนี่ยได้วัคซีนกันทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ส่งมาแต่ละประเทศเนี่ยมาแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่นะฮะลาวกับไทยเนี่ยฉีดไปแล้วประมาณขนาดไหนเนี่ยเรามาดูกันนะครับเห็นไทยเงียบๆเนี้ยก็ฉีดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สบายดี สวัสดีครับเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับถ้าเกิดว่าแฟนเพจไม่บอกขึ้นมานะเราก็คงไม่รู้แหละว่าจริงๆแล้วว่าลึกๆเป็นยังไง แล้วอีกข่าวหนึ่งอยากจะมาบอกทุกคนเลยครับว่าวัคซีนเทพอ่ะมันไม่มีจริงหรอกครับ มาฟังกันครับว่ามันคืออะไร ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าที่ไทยเนี่ยตอนนี้เราอ่ะได้วัคซีนกันแล้วนะครับฉีดกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วที่ไทยเนี่ยฉีดกันเนี่ยเกือบ สี่แสน โดสนะต่อวันจริงๆแล้วเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเราอ่ะจะไป มองในสิ่งที่วัคซีนมันยังไม่มาทำไมมันยังไม่มาทำไมเขาได้กันแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะมากันเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ออกข่าวออกมาแล้วทุกวันนี้ก็ฉีดแบบวันละ สี่แสน โดสอ่ะเยอะจริงๆของไทยเนี่ยฉีดไปแล้วทั้งหมดร่วม สิบแปด ล้านโดสนะครับถ้าเป็นจำนวนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยร่วม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ของไทยเองเนี่ยก็ได้วัคซีนสามรายใหญ่ๆนะครับก็คือมีของ ซีโนแวคนะฮะแล้วก็ แอสตราเซเนกาครับแล้วก็ซีโนฟาร์มครับที่เป็นวัคซีนทางเลือกนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเข็มแรกเนี่ยอยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับแล้วก็เข็มที่สองเนี่ยได้ครบไปแล้วก็คือถึงสี่ล้านคนนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเลยนะฮะแล้วผมจะให้ดูที่เขาจัดตารางมาสถิติของทั้งโลกนะฮะอันนี้ของไทยเนี่ยเป็นสถิติตั้งแต่วันที่สามสิงหานะครับก็คลาดเคลื่อนประมาณสัก สี่ห้า วันนะฮะเอาเข้าจริงๆเนี่ยฉีดเยอะมากๆลองคิดดูนะครับวันที่สามสิงหาแล้ววันนี้วันที่เจ็ดสิงหาอีกสี่วันแล้ววันละ สี่แสน โดสอ่ะหมายความว่าตอนนี้ของไทยณวันนี้นะผมเชื่อว่ายี่สิบล้านโดสแล้วล่ะ แล้วเรามาดูของลาวกันนะครับลาวนี้ก็คงจะต้องขอขอบคุณเพจ Arrow ลาวนะครับเป็นเพจที่ ได้อัปเดตเรื่องราวข่าวสารของสปป.ลาวเนี่ยได้อย่างดีทีเดียวนะฮะเราก็ขอเอามาแชร์แล้วกันนะฮะสปป.ลาวเนี่ยเขาได้วัคซีนมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าประเทศแรกๆเลยเนี่ยได้ส่งมอบวัคซีนมาตรงนั้นคือฮามากนั่นคือ สปุตนิก วี นะฮะ สปุตนิก วี เนี่ยของรัสเซียเนี่ยส่งมาให้ถึง ห้าพัน โดสนะฮะช่วงแรกๆเลยตอนนั้นเนี่ย เราจะมองว่าโอ้โห สุดยอดเลยเยี่ยมเลยแบบรัสเซียนะเขาฉีดให้กับประเทศตัวเองนะแล้วก็ส่งมาให้ภาคพื้นเอเชียด้วยนะตอนนั้นนะมีความรู้สึกแบบที่เป็นฮือฮือฮานะถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีใครได้วัคซีนกันเลยละนะตอนนั้นคือรัสเซียกับจีนแต่จีนเนี่ยจะมีของซีโนแวคและซีโนฟาร์มนะฮะแล้วก็ออกมานี่มีความรู้สึกว่าฮือฮากันมากๆนะครับซีโนแวคซีโนฟาร์มและตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ ผมกำลังจะพูดต่อนะครับว่าวัคซีนเทพเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่มาดูกันก่อนว่าเวอร์ชั่นแรกๆเนี่ยก็ยังคงอยู่ และทุกวันนี้นะฮะที่สปป.ลาวเนี่ยได้ซิโนฟาร์มถึงเกือบ สอง ล้านโดสนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นโดสด้วยกัน แต่ว่ายังฉีดยังฉีดไม่ครบนะครับ นี่คือสิ่งที่วัคซีนได้มานะฮะมาแล้วมาเล่ามาหลายๆ ครั้งนะครับของจีน แล้วก็มาของ AstraZeneca ครับ AstraZeneca เนี่ยมีจากหลายประเทศนะครับ มีทั้งอังกฤษนะฮะเมื่อวานนี้ก่อนว่าเมื่อวานนี้เองนะ ญี่ปุ่นก็เมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ ผมคาดเดาว่า AstraZeneca เนี่ยก็จะเป็นของออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาด้วยนะครับที่เข้ามาอาจจะจำผิดนะ แต่ว่าเข้ามาเยอะมากๆอะนะฮะแต่ประเด็นมันคือว่าได้รับมาเรื่อยๆครับ เพราะมันผ่านมาจากองค์การ COVAX Facility นะครับที่ได้รับวัคซีนได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็ Johnson Johnson ครับ Johnson Johnson เนี่ยฉีดเข็มเดียวนะครับมาที่ล้านแปดพันโดสนะครับ แล้วก็ไฟเซอร์นะครับมาอีกแสนหกร้อยยี่สิบโดสครับ รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ ลาวสปปลาวเนี่ยมีวัคซีนทั้งหมดอยู่ในมือแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ โดสครับ แต่ว่านะตอนนี้นะครับที่ลาวเนี่ยถูกฉีดไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ล้านแปดแสนโดสครับ อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับประชากร เจ็ด ล้านคนนะครับ แต่ว่าอยู่ในมือแล้วเนี่ยร่วมประมาณ สี่ ล้านกว่าโดสนะครับ อันนี้คือตารางเปรียบเทียบของเมื่อวันที่ หก สิงหาคมนะครับ แล้วก็ของไทยเองเนี่ย ก็ถูกฉีดไปแล้ว สิบแปด ล้านโดสครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าทั้งหมดที่เรามีวัคซีนอยู่ สี่ ล้านกว่าโดสเนี่ย จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่ถูกฉีดออกไป ดูง่ายๆเลยนะครับว่า เราเอาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันละเอาไว้นะครับ เพราะว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยฉีดเข็มเดียวเนาะได้ หนึ่ง ล้านคนชัวร์ๆของซิโนฟาร์มแอสตราเซเนกาแล้วก็ไฟเซอร์แล้วก็สปุตนิกวีเนี่ยต้องฉีด สอง เข็มนะครับ พอ สอง เข็มรวมออกมาแล้วเนี่ย ร่วมประมาณ สาม ล้านกว่าโดสนะครับ ก็สามารถทำการฉีดให้กับผู้คนได้ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ คนครับ มารวมกับล้านโดสของจอห์นสันและจอห์นสันเนาะ เพราะว่าเขาฉีดเข็มเดียว นั่นคือการครบเนาะ ก็คือว่าจะรวมออกมาได้ทั้งสิ้น ลาวจะสามารถคุ้มครองป้องกันประชาชนได้ถึง สองล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ คนครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สปป.ลาวตั้งใจไว้ว่าสิ้นปีนี้เขาจะฉีดให้ได้ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วผมก็ได้ข่าวมาซิโนฟาร์มมาอีกเยอะมากๆ จะมียี่ห้ออื่นมาอีกเยอะมาก อันนี้เดือนสิงหาเองไง กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา โอ้โห รับรองเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ ของไทยเองเนี่ยก็เหมือนกันครับ ของไทยเองเนี่ยก็จะมาแบบเยอะมากๆนะฮะ แต่ตอนนี้ล่าช้าเพราะไม่ตรงตามในสิ่งที่ คาดการเอาไว้แหละมันก็เลยกลายเป็นว่ารอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่าเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งใจเอาไว้เหมือนกันครับว่า ทุกวันเนี่ยก็เร่งฉีดให้ได้วันละต้อง สี่แสน คน สี่แสน คนแสดงว่าวัคซีนอยู่ในมือเยอะมากๆนะแล้วก็มาเยอะมากแล้วผมก็เชื่อว่าเวลาเขามากันเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะฉีดกันไม่ทันฮะเพราะตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับกำลังเร่งระดมกันอยู่เพื่อให้ได้วัคซีนกันเยอะมากๆนะฮะและอีกหนึ่งอันที่ผมจะกำลังจะบอกว่าวัคซีนเทพอ่ะมันไม่มีจริงหรอกหมายความว่าอะไรครับ คือ Sputnik V Sinopharm หรือ Sinovac เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันแรกๆเลยที่ทำออกมาก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยออกมาก่อนมีการผลวิจัยออกมาก่อนแล้วก็ จีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเขาก็ฉีด เยอะมากๆแล้วนะครับในประชากรเขาแทบจะครบแล้วด้วยซ้ำไปรัสเซียเองก็เหมือนกันนะฮะแล้วเขาก็อยู่กันได้นะฮะตลอดมา จนกระทั่งมีวันสถาปนา วันสถาปนาครบรอบพรรคคอมมิวนิสต์ร้อยปีนะครับได้ออกมาเฉลิมฉลองกันใน สนามรังนกใหญ่โดยที่ไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ประกาศว่าเขาได้ชนะโควิด สิบเก้า นี้แล้วแต่ขณะเดียวกันอีกกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยก็ทำการนิยมชมชอบวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นก็คือจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรก็แล้วแต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นวัคซีนเทพฉันจะต้องบินไปฉีดที่นู่นให้ได้ ฉันจะไม่ฉีด ยี่ห้อนี้หรอกแต่ฉันจะฉีดอีกยี่ห้อหนึ่งเพราะฉันจะรอนะฮะ นั่นคือสิ่งที่ แล้วแต่ละคนเนี่ยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะก็จะติดโควิดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลและท้ายที่สุดร่วม เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเสียชีวิต นี่คือจากคุณหมอที่ศิริราชนะครับออกมาบอกแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับว่าทำไมเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนกัน และณวันวันผ่านไปผ่านไปผ่านไปก็จะบอกว่าวัคซีนของจีนซิโนฟาร์มซิโนแวคเนี่ย มัน มีผลคุ้มกันน้อยเหลือประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหมือนน้ำเปล่าบ้างแหละอะไรบ้างแหละ ก็ทำการ discredit ก็ทำการเหมือนประมาณด้อยค่าวัคซีนลงไป แต่แล้วเชื่อไหมครับณวันนี้นะฮะ ที่อเมริกาที่อิสราเอลที่ประเทศอื่นๆนะครับตอนนี้ กลับมาระบาดรอบใหม่อีกแล้วครับเพราะว่าวัคซีนเอาไม่อยู่ครับ เอาเข้าจริงๆมันเหมือนประมาณว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันพัฒนาเกิดขึ้นนะครับมันเลยทำให้วัคซีนเอาไม่อยู่ก็อย่างเช่นอิสราเอลนะครับอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศแรกๆเลยครับที่เขาว่าฉีดวัคซีนกันได้เยอะมากๆเลย นะครับแล้วก็ประกาศอิสรภาพในการที่เอาชนะโควิด สิบเก้า และอิสราเอลเนี่ยก็ฉีดไฟเซอร์เป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นส่วนใหญ่เลยนะไม่มีวัคซีนจีนเลยแหละ และณตอนนี้ก็คือมีการกลับมาระบาดครับและอิสราเอลก็ออกมาบอกด้วยครับว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเจอพยาธิโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มีการด้อยค่าของภูมิคุ้มกันเนี่ยลง ต้อง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่ เห็นไหมครับ มันพอๆกันเลยครับ เพราะจริงๆแล้ววัคซีนเทพแบบมันคงไม่มีจริงแล้วครับ เพราะจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นของดีวัคซีนเทพนะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วทุกคนที่ฉีดวัคซีนนะก็มีสิทธิ์ จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคนคนนั้นผมเชื่อว่าเขาจะมีอาการหนักละ ป่วยเยอะมากๆ ถึงขั้นอาจจะแบบ เราไม่อยากให้เกิดเสียชีวิตนะฮะ แต่ว่าสถิติเนี่ยมันได้บ่งบอกอะไรกับเราบางอย่างว่าเขาได้เสียชีวิตลงกับสิ่งที่เขายังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เขากำลังที่จะเริ่มทำการฉีดเข็มที่สามนะครับ ของไฟเซอร์นี่แหละครับ ให้กับคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ เขาพยายามจะคุ้มกันประชาชนของเขาเนี่ยให้ให้รอดและปลอดภัยนะครับ อย่างที่ว่าตอนนี้ที่ของอิสราเอลเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อขึ้นมาร่วมวันละ สองพัน คนนะฮะ แล้วที่อเมริกาเหมือนกันครับ ตอนนี้อเมริกาเนี่ยก็เริ่มติดขึ้นมาใหม่นะครับ มาอยู่หลายๆรัฐด้วยเหมือนกัน ซึ่งอเมริกาเนี่ยก็จะฉีดทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับ และตอนนี้ก็คือจากการวันที่เขาได้ฉีดค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย เขาได้กลับออกมาอีกทีนึงครับ สั่งให้ประชาชนส่วนใหญ่ของเขาทั้งหมดเนี่ยให้ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็กำลังอนุมัติแผนการฉีดวัคซีนเข็มที่สามต่อไปนะครับ อันนี้นะครับผมถึงได้อยากออกมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนเทพหรือวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ที่เราพวกเรายกกันไปมาเนี่ย เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เทพมันก็ไม่ได้ประเสริฐอะไรมากมายเนาะมันก็คล้ายๆกันแล้วเท่าๆกันละครับในสิ่งที่เราได้กันสปป.ลาวกับไทยเราได้ซีโนแวคซีโนแฟมเหมือนๆกันเราได้แอสตราเซเนกาคล้ายๆกันเราได้ ของบางอย่างที่จริงๆแล้วเหมือนๆกันเลยนะครับ แล้วก็ไฟเซอร์กำลังจะมาโมเดอร์นากำลังจะมาหรือยี่ห้ออะไรกำลังจะมาเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดครับอย่าไปคิดว่าอันนั้นดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่านั้นผมเห็นแฟนเพจแต่ละคนเขียนมาว่าเขากำลังรอยี่ห้อนี้ฉันกำลังรอยี่ห้อนี้ฉันนู่นนี่นั่นยี่ห้อนี้เป็นเหมือนน้ำเปล่าอะไรบางอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดหมดเลยนะครับณตอนนี้ถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้วัคซีนเนี่ยขอให้ได้กันเถอะครับ แล้วก็ยังมีอีกคนหลายๆคนนะครับที่เขียนเข้ามาในแฟนเพจซึ่งอยากจะได้วัคซีนมากๆจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่แต่เขายังไม่มีโอกาสได้กันเลยครับขอเลยครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสที่จะได้วัคซีนนะครับขอให้เข้าไปฉีดนะครับไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองด้วยนะแต่เพื่อสังคมและเพื่อประเทศชาติของเราด้วยแหละเพราะว่าการได้วัคซีนกันเยอะๆเข้าถึงกันได้เยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นในเมื่อกลุ่มคนชุมชนไม่มีผู้ติดเชื้อ ถ้ามีผู้ติดเชื้อก็สามารถที่จะรักษาให้หายไปได้เร็วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการไม่ระบาดละแล้วมันจะทำให้ชุมชนนั้นๆเนี่ยแข็งแรงแล้วถ้าเกิดหลายๆชุมชนคิดอย่างนี้เหมือนๆกันหลายๆประเทศคิดอย่างนี้เหมือนๆกันมันก็จะทำให้ทวีป จังหวัดประเทศแข็งแรงไปเหมือนกัน แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะครับ ถึงแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย ก็ยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือล้างไม้ให้สะอาดเหมือนเดิมนะครับ ก็เพราะว่าผลมันออกมาแล้วครับว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังสามารถทำให้คนที่ มีวัคซีนแล้วเนี่ยก็ยังติดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการนี้ยังต้องทำต่อไปก่อนครับ ก็เพราะว่าพวกเราทุกคนยังไม่ได้รับวัคซีนไงครับ คนที่รับวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะเป็นอันตรายน้อยกว่า แต่เรายังมีสิทธิ์ที่ติดเชื้ออยู่ แล้วเราเองเนี่ยก็จะเอาเชื้อเนี่ยไปให้กับคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องห่วงใยกันด้วยนะครับ เราต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ก่อนนะครับ และขณะเดียวกันไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันก็ยังทำการระบาดที่เยอะได้อยู่นะครับ ติดเชื้อได้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เมืองไทยตอนนี้ใครก็แล้วแต่ที่รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยยังต้องใส่หน้ากากอนามัยถึงสองชั้นเลยครับ <laughs> ก็เพราะว่ามันมีการระบาดค่อนข้างสูงอยู่เนาะ แต่ในส่วนของสปป.ลาวเนี่ยยังไงซะก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยครับ ชั้นเดียวก็ยังดีครับ ช่วยๆกันนะครับทุกคน ก็วันนี้ข่าวดีๆวันเสาร์เบาๆสบายๆมาเล่าให้ฟังเนาะ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ เข้ามาเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ เข้ามาอีกครับ จะเป็นล้าน จะเป็นสองล้านโดส เอามาครับ ขอบคุณมากครับ ทุกๆประเทศเลยฮะ